ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น รถไฟบรรทุกตู้สินค้ากล่าวมาถึงดุกไมนิ่งตรงเวลา กองพันที่สามนำรถไฟเทียบชานชาลาตามขั้นตอน หลังจากปลดรถบรรทุกเปล่าค่อยลากจูงรถบรรทุกฟอสเฟตที่เตรียมไว้ออกไป หยินเซียวหยางยืนบนชานชาลา มีทหารม้าองครักษ์คอยดูแลการขนส่ง มองดูรถไฟที่ค่อยๆเร่งความเร็วขับออกไป ในใจเขารู้สึกตื่นเต้นจนแทบจะร้องโห่ออกมา หลังจากรถไฟขบวนนี้ออกเดินทาง ภารกิจสุดท้ายของทุกคนคือเตรียมตัวอพยพ พวกเขาเฝ้าฝันให้หลุดจากเงื้อมือพวกชิงหุยมานานหลายชั่วอายุคน ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงจะบรรลุเป้าหมายนี้ หลังรถไฟจากไป เครื่องจักรในพื้นที่เหมืองยังคงทำงานต่อไป เมื่อท้องฟ้ามืดสนิท เครื่องจักรเหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่เปิดโล่งด้านล่างอาคารสำนักงานโดยกองพันที่หนึ่ง เครื่องจักรเรียงเป็นระเบียบ เวลาเดียวกัน กองพันที่สามเริ่มเชื่อมต่อท่อส่งน้ำมัน เนื่องจากมีเครื่องจักรจำนวนมาก ปริมาณสำรองเชื้อเพลิงที่นี่จึงมีดีเซลเป็นส่วนประกอบหลัก คิดเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสำรองทั้งหมด ส่วนที่เหลือเป็นน้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซลไม่ติดไฟได้ง่ายในอุณหภูมิและความดันปกติ พวกเขาจึงถ่ายน้ำมันดีเซลทั้งหมดลงในภาชนะปิดขนาดใหญ่ในเหมืองและโรงงาน จากนั้นจึงรวมน้ำมันเบนซินจำนวนมากเพื่อจุดไฟ หยินเซียวหยางพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ อุณหภูมิสูงและแรงดันสูงจะทำให้น้ำมันดีเซลเผาไม่ง่ายดาย การจุดระเบิดไม่ใช่ปัญหา เย่เฉินถามเขา เชื้อเพลิงมีมากเพียงพอจะทำให้ดุกไมนิ่งทั้งหมดกลายเป็นเถ้าถ่านหรือไม่ หยินเซียวหยางตอบอย่างตื่นเต้น เพียงพอ เชื้อเพลิงอุณหภูมิสูงถูกเผาใต้ดิน โครงสร้างเหล็กทั้งหมดไม่อาจรองรับน้ำหนัก จะทำให้โครงสร้างเมืองทั้งหมดต้องพังทลายลง หลักการเช่นเดียวกับเหตุการณ์นายวันวันในสหรัฐอเมริกา ผู้ใต้บังคับบัญชามั่นใจมาก หยินเซียวหยางกล่าวเสริมว่า ขอเพียงเพลิงไม่นานหลายสิบนาที อาคารสำนักงานหลักต้องพังทลายลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเกิดระเบิดจะต้องถูกทำลายจนสิ้นซากแน่นอน ดี เย่เฉินพยักหน้า คุณสามารถอพยพได้หลังจัดการสิ่งเหล่านี้ ฉันจะรอพวกเขาอยู่ที่นี่ หยินเซียวหยางอดไม่ได้ต้องถอนหายใจ ฉันก็อยากเห็นสถานที่แห่งนี้กลายเป็นเถ้าถ่านด้วยตาตัวเอง เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ไม่ใช่เรื่องยาก คุณพาพวกเขาอพยพห่างออกไป ห้า กิโลเมตร คอยชมดูการแสดงดอกไม้ไฟในคืนนี้จากระยะไกล หยินเซียวหยางถามอย่างตื่นเต้น คุณเย่ ทำเช่นนี้ได้จริงหรือ เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า คืนนี้พวกเขาคงไม่ทันระวังตัว แต่หากพวกคุณอยู่ใกล้อาจทิ้งเบาะแสไว้ หากอยู่ห่างไปหลายกิโลเมตร คงยากสำหรับพวกเขาจะตรวจพบ แต่ต้องจดจำไว้ เวลาระเบิดคือเที่ยงคืน พวกคุณจะต้องเดินทางไปถึงเป้าหมายที่ห่างออกไปร้อยกว่ากิโลเมตรก่อน หกจุดศูนย์ศูนย์ น ไม่มีปัญหาใช่ไหมหยินเซียวหยางตอบโดยไม่ต้องคิดคุณเย่วางใจพี่น้องที่เหลือล้วนเป็นนักรบและสมรรถภาพทางกายของพวกเขาแข็งแกร่งกว่านักวิ่งมาราธอนเก่งที่สุดมากเดินทางยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีปัญหาดีเย่เฉินกล่าวว่าเช่นนั้นให้เจ้าวังว่านและพวกคุณเลือกสถานที่เหมาะสมคอยชมดูจากระยะไกลพูดจบเขาหันไปมองซ่งรูอี้พูดต่อว่าคุณหนูซ่งแม้พลังยุทธของคุณจะถูกปิดกั้นชั่วคราวแต่ควรจะรับมือการเดินทางเร่งรีบเช่นนี้ได้ใช่ไหมซ่งรูอี้พยักหน้าพูดว่าคุณเย่โปรดวางใจฉันไม่ล้าหลังแน่นอนเย่เฉินพูดกับว่านโพจุนอีกครั้งโพจุนคืนนี้คุณเป็นผู้นำทีมหลังเหตุระเบิดให้พาไปที่โรงงานทันทีไม่จำเป็นต้องรอฉันจะตามไปทีหลังว่านโพจุนตอบว่าได้คุณเย่เวลาสี่ทุ่มหยินเซียวหยางได้รับโทรศัพท์จากทูตพิเศษบอกว่าขบวนของมัวเทรดดิ้งออกเดินทางจากคาซาบังกาแล้วคาดว่าจะถึงที่ดุกไมนิ่งตรงเวลาเวลาเดียวกันทหารม้าองครักษ์ทุกคนเตรียมการขั้นสุดท้ายก่อนอพยพหยินเซียวหยางมอบรีโมทควบคุมระเบิดให้เย่เฉินพูดด้วยความเคารพคุณเย่ใช้สิ่งนี้จุดชนวนระเบิดคลิกเพียงครั้งเดียวสามารถจุดระเบิดได้พร้อมกันรีโมทควบคุมรูปร่างเหมือนโทรศัพท์ดาวเทียมในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีหน้าจอ แอล ซี ดี ตรงกลางมีเสาอากาศกำลังสูงอยู่ด้านบนหยินเซียวหยางอธิบายให้ทราบวิธีการทำงานหลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหาการปลดล็อกระเบิดเขาพูดกับเย่เฉินคุณเย่โปรดระวังตัวว่านโพจุนเดินเข้ามาหาเย่เฉินพูดด้วยความเคารพคุณเย่ผู้ใต้บังคับบัญชาขอล่วงหน้าไปก่อนก้าวหนึ่งโปรดระวังตัวด้วยเย่เฉินพยักหน้ากล่าวว่าให้ระวังตัวตลอดทางอย่าทิ้งร่องรอยหรือเบาะแสใดผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจไม่กี่นาทีต่อมาว่านโพจุนจากดุกไมนิ่งพร้อมส้มรูอี้และทหารม้าองครักษ์ทั้งหมดเหลือเย่เฉินเพียงคนเดียวรออยู่บนหอคอยที่มีมุมมองดีที่สุดพร้อมรีโมทควบคุม บทที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.มีแสงไฟหลายดวงปรากฏที่ปลายถนนมืดมิดในระยะไกลขบวนรถหลายสิบคันกำลังมุ่งหน้าตรงมายังดุกไมนิ่งเย่เฉินที่รออยู่บนหอคอยยิ้มเล็กน้อยเฝ้าดูขบวนรถที่รอคอยมานานเข้ามาใกล้มากขึ้นเวลานี้รถนำขบวนด้านหน้าคือโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์มีทูตพิเศษผู้ดูแลมัวเทรดดิ้งตงหมิงเจ้านั่งในที่นั่งผู้โดยสารนอกจากเขาและคนขับยังมีอีกสามคนนั่งอยู่ในรถทั้งหมดเป็นคนสนิทของตงหมิงเจ้าเมื่อเห็นว่าอยู่ห่างจากดุกไมนิ่งไม่ไกลตงหมิงเจ้ากล่าวว่าพวกคุณอย่าทำให้ฉันเสียหน้าดุกไมนิ่งไม่เพียงมีกลุ่มทหารม้าองครักษ์ของหยินเซียวหยางยังมีผู้ดูแลปิดทองจากทำเนียบผู้ว่าการประพฤติตัวให้ดีอย่าให้เธอไม่พอใจพวกคุณคนทั้งหลายพยักหน้าทันทีคนขับกล่าวว่าทูตพิเศษโปรดวางใจ พวกเราไม่ทำผิดพลาดแน่นอน อืม ตงหมิงเจ้ารับคำด้วยความพึงพอใจ สายตามองไปรอบๆ ถามด้วยความสงสัย ที่นี่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ใช่หรือ เหตุใดภายในเหมืองถึงเงียบเช่นนี้ คนขับพูดอย่างเร่งรีบ คืนนี้ไม่ใช่มีการถ่ายเลือดครั้งใหญ่หรือ เป็นเรื่องปกติจะต้องหยุดงาน รอส่งชุดนี้มาค่อยส่งอีกชุดออกไป หยุดทำงานเป็นเรื่องปกติ ตงหมิงเจ้าถอนหายใจ พูดว่าการถ่ายเลือดครั้งใหญ่นั้นโหดร้ายกับอัศวินองครักษ์เหล่านี้ ฉันทำงานกับหยินเซียวหยางมาหลายปี รู้สึกดีต่อเขาไม่น้อย เขาถูกเปลี่ยนออกไปฉันเองก็รู้สึกไม่ดี ได้แต่อธิษฐานว่าจะไม่เกิดข้อผิดพลาดใด ชายคนหนึ่งถามอย่างกังวลใจ ใต้เท้า เรื่องนี้จะเกิดกับพวกเราไหม ฉันจะรู้ได้อย่างไร ตงหมิงเจ้าพูดอย่างช่วยไม่ได้ เรื่องแบบนี้มีแต่ต้องให้ความร่วมมือ หากมีคำสั่งมาพวกคุณทำได้เพียงเชื่อฟัง ชายคนหนึ่งกล่าวว่า ลูกชายฉันอายุยังไม่ถึงหนึ่งปี หากเกิดกับฉัน คงไม่มีโอกาสได้พบเขาอีกในชีวิตนี้ ตงหมิงเจ้าไอสองครั้งแล้วพูดว่า พอเถอะ ไม่มีเวลาพูดไร้สาระ สิ่งที่ต้องทำคือปฏิบัติตามคำสั่งอิงจู ก่อนมีคำสั่งออกมา ได้แต่ปฏิบัติหน้าที่ให้ดี คนทั้งหลายพยักหน้าอย่างหดหู่ เวลานี้ รถแล่นมาถึงหน้าประตูดุกไมนิ่งแม้แสงไฟสว่างไสว แต่ไม่มีคนเฝ้าประตู เมื่อขบวนรถมาถึง ไม่มีคนเปิดประตูหรือแม้แต่มาตรวจสอบสถานการณ์ สิ่งนี้ทำให้ตงหมิงเจ้ารู้สึกสับสน เขาขมวดคิ้วมองประตูที่มีแสงสว่างจ้า พึมพำว่า เกิดอะไรกับหยินเซียวหยาง หรือเมื่อเขารู้กำลังจะถูกแทนที่จึงเริ่มเฉื่อยชาในการปฏิบัติหน้าที่ เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาหยินเซียวหยางทันที เวลานี้ เย่เฉินมองขบวนรถที่จอดหน้าประตูนิ้วของเขาปลดล็อกรีโมทควบคุม เขาไม่ได้ติดตั้งระเบิดใกล้ประตู ดังนั้น คนในขบวนจะไม่ได้รับอันตราย เย่เฉินจงใจปล่อยให้พวกเขารอดชีวิต ให้พวกเขาแจ้งข่าวไปยังทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวา ส่งต่อให้อูเฟยเยี่ยนโดยตรง ภายในรถ ตงหมิงเจ้าขมวดคิ้วส่งเสียงพึมพำ น่าแปลกที่ไม่รับสาย ผู้ดูแลก็อยู่ที่นี่ เป็นไปได้ไหมคนเหล่านี้ก่อกบฏ กบฏ คนขับรถอดไม่ได้ต้องอุทานออกมาไม่มียาแก้พิษ กบฏไปมีประโยชน์อะไร หากไม่มียาแก้พิษ พวกเขาต้องตายภายในหนึ่งสัปดาห์ พูดไปก็ใช่ ตงหมิงเจ้ากัดฟัน ส่งเสียงพึมพำ เกิดอะไรขึ้น พูดจบ เขาก้มศีรษะลง ทันใดนั้น รู้สึกเบื้องหน้าสว่างราวเวลากลางวัน เขาเงยหน้าขึ้นดูว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีแสงระเบิด ตงหมิงเจ้าตะโกนโดยไม่รู้ตัว โอ้สวรรค์ ถอยรถด่วน ก่อนเขาจะพูดจบเสียงระเบิดดังพร้อมคลื่นระเบิดตามมา คลื่นระเบิดขนาดใหญ่ทำลายกำแพงที่อยู่ด้านหน้า ยานพาหนะทุกคันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แม้แต่กระจกรถด้านหน้าก็แตกเป็นเสียงด้วยคลื่นระเบิด ตงหมิงเจ้าไม่สนใจบาดแผลบนใบหน้าที่ถูกบาดจากกระจก รีบเปิดประตูลงจากรถ เห็นว่าเหมืองทั้งหมดตกอยู่ในทะเลเพลิง เขายืนตกตะลึงอยู่กับที่ เวลานี้อาคารสำนักงานที่เสียหายพังทลายลงในทะเลเพลิง เร็ว ส่งวิดีโอจากบันทึกหน้ารถมาให้ฉัน ฉันจะรายงานรองผู้ว่าการทันที